สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ 10 15% 20% ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับอยู่ที่ 1.99 นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เช่นเดิมนะครับ มาพบกับผมตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอรถปีใหม่นะครับ เป็นรถ SUV นะครับ รถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ Isuzu นะครับ MU-X นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษนะครับ THE ONYX Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ ที่ผลิตออกมา จำนวนน้อยมากนะครับจำกัดนะครับของตัว MU-X ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ตากล้องนะครับ ดูหน้าตาเขาก่อนดูไฟนะครับ Daytime Running Light นะครับ มี LED นะครับ สวยงามนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 19 แท้ๆ รถบ้านมือเดียวประวัติดี ไม่มีชน ไม่มี จมน้ำ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดสีนะครับ ชิ้นเดียวก็ไม่เคยเก็บนะครับ วันนี้ตองหนึ่งอยากจะขายในราคานะครับ เป็นตัวพิเศษด้วยนะ ผลิตจำนวนจำกัด ราคานะครับ เอาไปเลยนะครับ วันนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ 1,50,000 บาท นะครับ 1,50,000 บาท แจ้งลูกค้าครับ กับรถใหม่นะครับ ประหยัดไปเหยียบ 300,000 บาท เดี๋ยวมาเราดูต่อนะครับ เมื่อกี้ก็บอกว่าไฟหน้านะครับ เป็น Daytime Running Light แล้วนะครับ มี LED นะครับ มีโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก แล้วก็ดูกระจังหน้าของเขานะครับ สีดำตัดด้วยโครเมียมสวยไหมครับ สวยครับ นี่นะครับ ถ้าขัดนะครับบอกได้เลยนะครับ เงาวาร์ปแน่นอนนะตัวนี้ แล้วก็ได้ล้อนะครับ ได้ล้อปัดเงานะครับ เป็นลายนะครับ เป็นลายใหม่ของ Isuzu MU-X นะครับ เป็นล้อขนาด 18 นะครับ ล้อสวยๆ ยางใหม่ๆนะครับ ตัวนี้นะ ตรงแก้มข้างหน้านะครับ มันจะมีโป่งออกมานิดนึง ไม่ได้ไปทำเพิ่มนะครับ ตัวนี้บอดี้ตัวถังมันมาแบบนี้นะครับ มันให้ดูรถนะครับ บึกบึนขึ้น ดูใหญ่ขึ้น นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ กระจกมองข้างของ MU-X เขาจะเป็นกระจก มองข้างที่เป็น อันใหญ่นะครับ ดูนะครับ สังเกตอันใหญ่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะฝัง ไว้อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วส่วนนะครับบันไดนะครับ ดูบันไดของเขานะครับ บันไดนะครับแข็งแรงนะครับ สวยเข้ารูปกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสีเงาดำแล้วก็ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เกรดดีนะครับ ซึ่งน้ำหนักเบาแต่นะครับ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ มือจับนะครับก็เป็นชุดแต่งนะครับ ตรงรุ่นนะครับ MU-X นะครับเป็นโครเมียม แต่ถ้าเกิดว่าเฉพาะมือจับตรงนี้ก็เป็นโครเมียมอยู่แล้ว แล้วก็มีพวกกันทรงกันสาดนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ เป็นชุดแต่งของเขานะครับ เพราะตัวนี้นะครับ แต่งมาจากโรงงานแต่งมาจากศูนย์นะครับ แล้วดูนะครับความใหม่ของเขา เหมือนรถใหม่นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าล้างขัดสีนะครับ เคลือบแก้ว ถอดป้ายทะเบียนออกนะครับท่านลูกค้านะครับมองยังไม่เข้าสู่ตัวรถนะครับบอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะไม่มีใครทราบว่ามันเป็นรถมือสอง เพราะใหม่จริงๆผมให้ 97-98% เลย 2-3% แค่มันเป็นรถมือสองคุณภาพที่ดีเยี่ยมที่ใช้งานแล้วเท่านั้น นะมาดูต่อนะครับข้างหลังบั้นท้ายก็เป็นยังไงเห็นไหมครับปกตินะครับตัวนี้จะไม่มีชุดแต่งดูข้างหลังนะครับกันชนหลังนะครับของเขานะสวยงามนะครับเป็นชุดแต่งของเขานะครับ เห็นไหมครับ THE ONYX นะภายในนะครับดูนะครับภายในดูเจ้าของเดิมนะครับ สั่งนะครับตัดพรมมาอย่างดีนะครับและแปะข้างหลังนะครับข้างหลังมันจะเป็นขนใช่ไหมครับแปะไว้นะครับตัวนี้นะครับเป็นลายตาข่าย นะครับลายตาข่ายหนังลายตาข่ายเดินด้ายสีแดงสวยงามดีมันเหมาะมากกับภายในสีดำของรถคันนี้แล้วก็นะครับข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหูนะครับ ไว้ดึง นะครับใส่นะครับ เวลาเราจะมัดของนะครับใส่เชือกนะครับดึงรั้งได้นะครับสองฝั่งนี้แล้วถ้าเกิดว่านะครับเรา ทำอะไรอยู่ข้างหลังเราก็แล้วแต่นะครับหรือคนที่นั่งอยู่แถว3อยากจะชาร์จโทรศัพท์ชาร์จได้นะครับมีหัวต่อนะแล้วก็ไว้ใส่อุปกรณ์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วแต่ใครจะสะดวกใส่อะไรนะครับข้างหลังนะครับเป็นยังไงนะครับดูรอยริ้วรอยไม่มีนะครับพลาสติกนะครับที่ขึ้นรูปนะครับลายยังชัดเจนอยู่ นะครับลายยังชัดเจนอยู่นะครับทุกตัวนะครับน็อตทุกตัวยังมีสีแต้มพอมาข้างนอกนะครับไฟสีแต้มนะครับจะเป็นสีเหลืองนี่คือสีที่ผ่าน QC เดี๋ยวเราไปต่อนะครับไปต่อนะครับเราจะเข้าจากฝั่งไหนดีฝั่งนี้นะครับมันจะชิดนะครับเราจะเปิดฝั่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะกว้างผมจะเปิดไปตั้งแต่ประตูหลังนะครับเปิดไปตั้งแต่ประตูหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไปฝั่งโน้นนะครับให้ตากล้องเริ่มซูมตั้งแต่ฝั่งนี้และสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับท่านลูกค้าครับดูเบาะนะครับแทบจะไม่มีรอยนั่งนะเบาะเขาจะด้านจะเป็นสีดำแทบจะไม่มีรอยนั่ง นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็มี belt นะครับทุกตัว มี car seat นะครับ car seat ที่ใส่ car seat เห็นไหมครับเหล็ก ตรงนี้นะครับมีสัญลักษณ์นะครับเป็นลูกกระดุมนะครับ car seat นะครับแล้วก็มีเหล็กข้างล่างไว้ตัวยึดแล้วก็มีทีวีนะมีทีวีแล้วก็ช่องแอร์นะครับท่านลูกค้าครับช่องแอร์เป็นแอร์3ตอนนะ1 2 3นะครับข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราไปต่อก่อนที่เราจะไปนะครับผมให้ดูอีกนิดนึงนะครับระบบความปลอดภัยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับที่ตามเสาอะไรต่างๆนะครับพวกถุงลมนะดูแผงประตูนะครับแผงประตูรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีดำ นะครับท่านลูกค้าครับจะเป็นสีดำเบาะก็เป็นสีดำสวยๆมือจับนะครับมือเปิดนะครับจะเป็นโครเมียมนะ เห็นไหมครับสวยทุกอย่างเดิมนะครับเดิมสนิทเดิมแบบเดิมแบบสวยเลยอะครับ นะสวยจริงๆแล้วก็แอร์แบ็กนะครับก็จะมี2ฝั่ง นะครับแล้วใครที่จะเก็บของเก๊ะเป็นยังไงนะครับเก๊ะนะครับดู ไล่โดยสีดำนะครับสีดำเงาเลยนะครับเห็นไหมครับ ดำสนิทดำเงาสวยงามนะครับนี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับรีโมทนะครับทีวีเครื่องเสียงแล้วก็พรมนะครับสั่งตัดมาเป็นพิเศษนะครับเข้ารูป นะครับแล้วดูสวยงามมาหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้มี Navigator นะครับ ขนาด 8 นิ้วเป็นตัวท็อปนะครับ Onyx Sport นะครับมีครบหมดนะครับไม่เฉพาะกล้องถอยไม่เฉพาะเน นะครับมีครบหมดนะ มีครบหมดแล้วก็ข้างหน้านะครับยังเป็นจอบันทึกภาพนะครับเห็นไหมครับและก็เป็นกระจก มองหลังแบบเป็นออโต้ตัดแสงแล้วก็จะมีช่องนะครับเห็นไหมครับมีช่องเสียบ USB AUX นะครับที่ซ่อนไว้ได้อย่างเนียนตาเหลือเกิน เห็นไหมครับระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์6 สปีดนะครับของตัวนี้นะครับเป็นระบบเกียร์6 สปีด ที่วางแก้วถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะไม่เป็นโครเมียมวันนี้นะครับท่านประหยัดไปตังเกือบ 300,000 บาทสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ 10 15% 20% ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับอยู่ที่ 1.99 นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อ นะครับเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อว่าในห้องเครื่องมันใหม่ เหมาะกับในตัวรถกับภายนอกหรือเปล่านะครับเป็นเครื่อง 1,900 นะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมัน นะครับเครื่อง 1,900 เทอร์โบแรงม้าก็ประมาณ150แรงม้านะครับให้ดูกันตั้งแต่ข้างบนนะครับว่าสภาพรถเดิมๆนะครับสีด้านข้างในนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ นะแล้วที่รถผ่านการใช้งานมาน้อยดูแผงความร้อนไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับนี่มาจากศูนย์ นะครับยังไม่เปื่อยยังไม่ยุ่ยนะครับไล่มาเลยทีละจุดนะครับน็อตนะครับไม่มีถอนไม่มีขันนะครับตามทรงตามซอกนะครับตะเข็บเดิมหมดวันนี้ผมตองหนึ่งนะครับต้องขอจากกันไปก่อนก่อนจากนะครับฝากติดตามเพจ Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานกฤษดานะครับทำคลิปวิดีโอรถสวยๆนะครับวันนี้ตองหนึ่งจากไปก่อนครับสวัสดีครับ